สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ กฎหมายเกมของจีนนะครับ ที่มีการพูดถึงกันมากในปัจจุบันนี้นะครับ กฎหมายของจีนนั้นออกมาเพื่อ ดูแลเยาวชน ภายในประเทศของตนเองนะครับ เพื่อไม่ให้ติด เกม หรือ ให้เกมต่างๆมามอมเมาเยาวชนนะครับ โดยจะ มีการแบ่งเวลาอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อให้เด็กไปสนใจเรื่องการเรียนการศึกษา นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต โดยกฎหมายดังกล่าวก็ เป็นความคิดของประธานาธิบดีของจีนนะครับ อันนี้ ซึ่ง จะทำให้ ผลของกฎหมายดังกล่าว มีผลต่อ ชาวจีนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะนอกจีนหรือในจีนนะครับ ใครที่เกิดในจีนก็ได้รับผลกระทบหมดนะครับ เพราะว่า จะทำให้ผู้เล่นเหล่านี้นะครับ ต้องลดเวลาการเล่นเกม ซึ่งเป็นความสุขของพวกเขานะครับ ถือว่าลดอย่างมากเลยนะ วันนี้เราก็มาพูดคุยรายละเอียดกันนะครับว่า เหตุการณ์ดังกล่าวมันมีผลกระทบอะไรต่อผู้เล่นจีนแล้วก็ ผู้เล่นนอกจีนบ้างนะครับ เราก็มาดูพาดหัวข่าวนะครับพาดหัวข่าวของ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ภายในประเทศไทยกันนะครับว่า มีการลงรายละเอียด อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจาก Manager ออนไลน์นะครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ พาดหัวไว้ว่าจีนคุมเกมออนไลน์เยาวชน จำกัดเวลาการเล่น 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนั้นก็ จะจำกัดนะครับผู้เล่นต่ำกว่าอายุ 18 ปีนะครับ โดยเล่นเกมไม่เกิน 90 นาที ในวันธรรมดาหรือวันจันทร์ถึงพฤหัส แล้วก็ 3 ชั่วโมงในวันสุดสัปดาห์หรือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ โดยที่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้นจะเล่นเกมได้ตั้งแต่ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับ วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ และภายในรายงานนั้นยัง ระบุไว้ว่า พ่อแม่หลายคนของเกมเมอร์จีนนะครับที่เป็นเยาวชน นะครับ ก็คือลูกๆของพวกตน หลังจากติดเกมก็คือเล่นเกมโดยไม่แบ่งเวลานะครับ คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์และบุคลิกภาพนะครับ ก็คล้ายกับผู้เล่นชาวไทย ที่ติดเกมไปเยอะๆครับโดยไม่สนใจสภาพสังคมอะไรเลยหรือครอบครัวนะครับ ก็ถึงขั้นต้องใช้กฎหมายบังคับนะครับเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้นะครับหันมาสนใจการเรียนการศึกษากันนะครับ ตามที่พ่อแม่ชาวจีนหลายคนได้หวังไว้ ในส่วนของประชาไทยนะครับก็พาดหัวเช่นเดียวกันว่า เกมเมอร์จีนนะครับ โวยรัฐบาลจำกัดเวลาเยาวชนเล่นเกมไม่เกิน3ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ Post Today นะครับ Post Today พาดหัวว่าทางการจีนเรียกบริษัทเกมยักษ์ใหญ่เข้าพบ สั่งให้เลิกคิดถึงการแสวงหาผลกำไรจากเกม เรามาทำความเข้าใจผลกำไรจากเกมก่อนผลกำไรจากเกมก็ มาได้จากการขาย item shop ภายในเกม อย่างเช่นเพิ่มความสามารถตัวละครเพิ่ม status มีไอเทมพิเศษสำหรับ ผู้ซื้อไอเทมในช็อปโดยเฉพาะ นะครับ เปิดขายไอเทมที่ผู้เล่นอยากได้ดึงดูดผู้เล่นให้มาซื้อนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการแสวงหากำไรอย่างหนึ่งนะ ทีนี้ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นกับบริษัทเกมมากมายนะครับ ที่ทุกบริษัทเขาต้องคิดอยู่แล้วนะเรื่องการ หากำไรจากเกมนะครับ มันต้องหากำไรอยู่แล้วแหละนะถ้างั้นบริษัทเกมจะอยู่ไม่ได้นะครับ ผลกระทบคือบริษัทเกมเหล่านี้ก็ จะต้อง ลดพวก item shop เหล่านี้ ลงไปถือว่าจำนวนมากเลยนะครับที่ไม่ขายในช็อป ก็คือต้องลดลงไปเยอะนะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดในอนาคตละกันว่า จะมีการลดอะไรบ้างนะครับสำหรับเกมในประเทศจีนนะ ค้นหากำไรจากเกมถ้าหากำไรจากเกมจากผู้เล่นจีนไม่ได้ ผลกระทบมีแน่นะครับเขาก็ต้องหากำไรจากผู้เล่นภายนอกจีน นะ ผู้เล่นภายนอกจีนมันก็ อาจจะต้องรับบทหนักตรงนี้นะครับ คือ item shop จะมีให้เลือกมากขึ้น สินค้า จะเพิ่มในสิ่งที่เราอยากได้กันมากขึ้นเพื่อดึงดูดให้เราซื้อ นะครับก็คือเราจะต้องเสียเงินอีกมากมายนะครับสำหรับซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ตรงนั้น เนี่ยนะครับก็คือหน่วยงานข้างต้นของจีนอ่ะเขาก็ ระบุไว้ว่า เนี่ยยุติการแสวงหากำไรจากธุรกิจเพื่อป้องกันไม่ให้เยาวชนติดเกมนะครับ รวมทั้งต้องลบเนื้อหาที่อนาจารและการใช้ความรุนแรง และ เลี่ยงการบ่มเพาะนิสัยที่ไม่พึงประสงค์อาทิการบูชาเงิน หรือ และผู้ชายที่มีลักษณะอ่อนแอน คล้ายผู้หญิง การบูชาเงินมันก็นะครับก็จะบอกว่าเป็น เรื่องที่มีมานานแล้วแหละคือผู้เล่นทั่วไปจะบูชาพวกสุลต่านที่ซื้อของเยอะของเทพ มี damage สูงๆนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่มีมานานละนะครับ แล้วก็ตัวละครที่มีลักษณะอ่อนแอนคล้ายหญิง มันก็มีมานานแล้วแหละนะครับในเกมของจีนนะครับ ที่จะกระทบมากสุดตอนนี้ในปัจจุบันเท่าที่เห็นก็จะมี Genshin Impact นะครับในส่วนของตัวละครชายที่มีลักษณะคล้ายหญิงนะ ส่วนการบูชาเงินนั้นก็ ขึ้นอยู่กับบริษัทเกมแล้วกันว่าจะทำยังไงต่อ นะครับ อ่ะและอันนี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับจากข่าวของลงทุนแมน รัฐบาลจีนระงับเกมออนไลน์ใหม่ชั่วคราวนะครับ คือไม่ให้ทุกบริษัท ของจีนนะครับ ทำการสร้างเกมออนไลน์ขึ้นใหม่ ก็คือว่าหลังจากนี้ ไม่ว่าคุณจะซื้อลิขสิทธิ์อะไร มาจากไหนก็แล้วแต่คุณห้ามสร้างเกมออนไลน์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นเราจะไม่เห็นเกมจีนใหม่ๆอีกแล้วนะครับในอนาคต ซึ่ง ซึ่งต้องรอดูว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ รอติดตามกันนะ แต่ว่าคำสั่งนี้มาคือหุ้นบริษัทจีนร่วงกันระนาวเลยครับ ก็คือ Tencent บริษัทยักษ์ใหญ่ NetEase แล้วก็ บริษัทเกมจีนทั้งหลายนะครับ ซึ่ง ทำให้บริษัทเกมจีนเหล่านั้นก็ต้อง คิด หาทางวิธีหาวิธีต่างๆเพื่อทำให้ บริษัทตัวเองมีผลกำไรคือ 1 อาจจะย้ายสาขานะครับย้ายสาขามาอยู่นอกจีนผลิตเกมและพัฒนานอกจีนเป็นต้นนะครับเพื่อ หาผลกำไรจากผู้เล่นต่างประเทศที่เล่นนอกจีนนะครับเป็นหลักนะ แล้วก็ขยันสร้างเกมออนไลน์ใหม่ๆเพื่อดึงดูดผู้เล่นต่างประเทศมากขึ้น นั่นแหละนะครับ ในส่วนของผู้เล่นภายนอกจีนสำหรับเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับที่พัฒนาโดย ซิงตองหรือ XD นะครับบริษัทเกมจีนมีผลกระทบอะไรไหม เบื้องต้น ก็หลักๆเลยมีผลกระทบต่อผู้เล่นจีนแล้วก็ข้อมูลเซิร์ฟจีนแน่นอนนะครับ ส่วน รายละเอียดนอกจีนนั้นอันนี้ต้องดูที่ Gravity สำนักงานใหญ่ นะครับของเกาหลีใต้เป็นหลักนะ ว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับ คือถ้าปัญหาในจีน ในเรื่องปรับรายละเอียดเนี่ยมันไม่มีผลกระทบอะไรมากเขาก็คงยังให้ดำเนินต่อไป แต่ในส่วนของเรื่องเวลาการเล่นเกมอันนั้นก็คือจะอยู่แค่ เยาวชนภายในประเทศจีนเท่านั้นผู้เล่นนอกจีนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ การปรับปรุงหลาย ๆ อย่างของเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับก็ เริ่มมีการปรับปรุงแล้วแหละเพื่อรองรับ กฎหมายใหม่ของจีนนะ เท่าที่เราเห็นณปัจจุบันนี้นะครับปรับเวลาปรับนู่นปรับนั่นปรับนี่ แล้วก็จะมีมาอีกมากมายในอนาคตนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ก็อย่างที่บอก เซิร์ฟเวอร์นอกจีนไม่ต้องตกใจไปนะครับก็ให้รอติดตามข่าวในสถานการณ์ปัจจุบันละกัน เพราะว่า เซิร์ฟเวอร์นอกจีนดูแลโดยตรงจาก Gravity สำนักงานใหญ่เป็นหลักนะครับ คือเป็นบริษัทนอกจีนอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ หลายคนก็เป็นห่วงอยู่ว่า ในเมื่อกำหนดแบบนี้ผู้เล่นนอกจีนทำยังไงก็ยังไม่ต้อง อะไรทั้งสิ้นก็อยู่เงียบๆเฉยๆรอดูการอัปเดตในอนาคตแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับกฎหมายภายในจีนนะครับก็ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเพื่อป้องกันเยาวชนติดเกมนะ ก็ถือว่า ทำดีในส่วนของประเทศเขาอะเพราะประเทศเขาต้อง คิดถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ และก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรใหม่ๆมาพูดคุยนะครับ ก็พบกันได้ทาง YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ